สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูรถตู้หมดสัญญาเช่าที่มีให้เลือกเยอะที่สุดในประเทศณตอนนี้นะครับก็คือว่าที่นี่คือ RDD Car Center นะครับสาขาบางนานะครับตอนนี้มีทั้งหมด 3 สาขาสาขาอะไรค่อยว่ากันนะแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่บางนาแล้วก็รถเยอะที่สุดจะจอดอยู่ที่นี่ วันนี้นะครับจะหลักๆพามาดูรถตู้หน้ายาวหมดสัญญาเช่าปี 19 จะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนรองมาจะเป็นปี 2020 ครับถ้าเป็นปี 19 นะจะมีเฉพาะสีบรอนซ์เงินแบบนี้ แต่ถ้าเป็นปี 20 ก็จะมีสีขาวกับสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย ส่วนมากจะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้หมดนะครับหมดเกลี้ยงเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเกียร์ธรรมดาช่วงนี้ราคารถดีมากๆโคตรถูกนะครับบอกเลยปี 19 เนี่ยเริ่มต้น 800,000 ปี 20 900,000 นะครับ 800,000 กว่า 900,000 มีหมดนะ แล้วก็เนี่ยหนึ่งนก ทะเบียนนำหน้าเนี่ยคือปี 20 แต่ถ้าเป็นแบบนี้ขึ้นต้นด้วยหอหอจะเป็นปี 19 คือผมมองว่ารอบนี้ปี 19 คุ้มนะครับ เพราะว่าราคาเริ่มต้นประมาณ 800,000 เอง 800,000 แล้วก็ที่สำคัญไมล์เนี่ยมีตั้งแต่ 30,000 50,000 70,000 ถึงแสนกลางๆ ไม่เกิน 200,000 นะ รอบนี้ไมล์วิ่งน้อยมาก รถ 6 ปีอ่ะต่อให้ 200,000 ก็ถือว่า balance นะครับ ปีละ 30,000 นะครับ ประมาณเนี้ย คือไม่ควรเกิน 200,000 ถ้าประมาณนี้นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ถ้าเป็นรถไมล์เยอะราคาก็จะต่ำลงมาอีกนะครับ นี่อย่างเช่นคันนี้นะ คันนี้เนี่ยก็ราคานะครับอยู่ 842,000 เลขไมล์อยู่หลักหมื่น สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าอันนี้คือสภาพเดิมๆนะ ยังไม่ได้มีการไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เบาะนะ เบาะเปลี่ยนมาเป็น 3 แถวเป็นเบาะหนังแบบนี้แล้วนะครับ เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อย พร้อมใช้นะครับ เอาไปใช้ในครอบครัวบอกเลยสบาย เอาไปวิ่งงานยิ่งจบเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับทำแค่ป้ายเหลืองก็พอนะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปวิ่งงานนะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าราคานี้คุ้มจัดแล้วที่สำคัญนะ ซื้อสดฟรี VAT นะ ไม่มี VAT นะพี่ๆนะ ฟรี VAT ไปเลยนะครับ บอกเลยว่าราคาเนี่ยใกล้ๆกับร้านประมูลแล้วนะครับ บอกเลยแล้วก็รถมีให้เลือกเยอะมากตอนนี้นะครับณปัจจุบันเดือนกันยานะครับ วันที่เท่าไหร่เอ่ย17 หรือ 18เนี่ยแหละลืมดูปฏิทินนะฮะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวช่วงปลายเดือนก็จะมีพ่อค้ามาซื้อไปขายนะพ่อค้ายังซื้อราคานี้ได้เลยอะแล้วทำไมคนซื้อไปใช้จะซื้อไม่ได้ บอกเลยว่าราคาดีมากนะครับเนี่ยแต่ละคันเข้ามาดูได้เลยนะที่นี่นะครับอยู่ที่บางนานะครับ ติดกับไบเทคบางนาเลย และที่สำคัญนะครับรถของ RDD หรือว่า Arcane Capital เนี่ยเป็นรถเช่าที่เช็คระยะศูนย์ตรงทุกรอบนะ บอกเลยตรงทุกรอบแล้วก็ อะไรเนี่ยรถเช่านะครับผมบอกก่อนว่ารถเช่าเนี่ยพวกอะไหล่รถต่างๆไม่ต้องรอให้พังคือเขาเปลี่ยนตามรอบเปลี่ยนตามรอบเลยนะครับไม่ต้องรอให้พังคล้ายๆแบบรถบ้านที่ใช้ไปเรื่อยๆพอพังค่อยเปลี่ยนจะไม่ใช่ feel นั้นอันนี้คือข้อดีของรถเช่านะครับที่ มองว่ารถเนี่ยสภาพค่อนข้างดีเลยที่จะเอามาขายแบบนี้นะครับแล้วก็ประวัติเนี่ยสามารถเช็คได้ชัดเจนอยู่แล้วนะเอาพวกสำเนาเนี่ยเข้าศูนย์ได้เลยนะครับเขาจะบอกรอบในการเข้าไปเช็คระยะนะซึ่งมันจะตรงทุกรอบนะครับตรงทุกรอบแน่นอนแล้วก็เลขไมล์ที่สำคัญแท้แน่นอนนะครับซึ่งมันเป็นปัญหาเนี่ยคือมีมานานนะครับไอ้พวกไมล์กอพวกรถจ้อมแมวนะครับแต่ที่นี่ไม่มีนะครับไม่มีแน่นอนเขาขายตามสภาพมาแบบไหนก็ให้กันแบบนั้นเลยนะครับคือต้องบอกง่ายๆว่าที่นี่นะครับรถเอกสารชัดเจนแล้วก็ เคยน่าจะเคยได้ยินรถสวยดูง่ายแล้วกันนะครับคือต้องบอกก่อนมีทั้งรถสวยแล้วก็รถไม่สวยรถไม่สวยในที่นี้จะตีเป็นเกรดครับ จะเป็นเกรดพวกเกรด E อะไรอย่างเงี้ยซึ่งราคามันจะต่ำกว่าหลายหมื่นถึงแสนหนึ่งแล้วแต่รุ่นนะครับก็จะมีคนที่ชอบแบบนั้นเพราะว่าซื้อไปให้ลูกน้องใช้แล้วราคามันถูกกว่ากันเยอะเพราะฉะนั้นก็เอาแบบนั้นไปใช้สำหรับบางกลุ่มก็อาจจะคุ้มนะครับแล้วแต่ความชอบก็มีลูกค้าที่มาถามแบบเจาะจงแบบรถเกรด E มีไหมอะไรเงี้ยที่ ราคาถูกๆนะครับซึ่งมันเป็นรถอาจจะโดนมานะครับ โดนมาแต่ไม่ใช่พลิกคว่ำไม่ใช่รถจมน้ำไม่ใช่รถไฟไหม้นะต้องบอกก่อนโดนมาก็จริงแต่ทำมาแล้วนะครับหลักๆที่ดูรถเกรด D เกรด E เนี่ยคือต้องบอกว่าเขาดูที่เครื่องนะครับเพราะว่า body เนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะแต่ถ้ากลับมารถเกรด A เกรด B เกรด C เนี่ยซื้อได้หมดนะครับไม่มีโดนหนักมีโดนปกตินะครับก็ร่องรอยการใช้งานคือมันรถเช่ามันจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่จะมีร่องรอยการใช้งานอะอย่างคันนี้ปี 20 นะครับราคาจะอยู่ประมาณ 800,000 ไปปลายถึง 900,000 ไม่เกิน 940,000 นะครับตอนนี้เป็นช่วงที่รถตู้ราคาถูกมากแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสีขาวกันดีกว่าส่วนมากนะครับทุกคันก็จะเปลี่ยนเบาะมานะครับเปลี่ยนตั้งแต่เขาซื้อป้ายแดงนะครับบริษัทซื้อป้ายแดงมาก็เอาเข้าไปเปลี่ยนเลยแล้วก็ค่อยปล่อยเช่านะครับก็จะ ได้เบาะ3แถวนะครับ3 3 4อะไรอย่างเงี้ยเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นร้านของพี่พัฒพงศ์นะครับเขาก็จะทำที่นี่ทุกคันเลยนะนี่อันนี้คือรถตู้หน้ายาวทั้งหมดนะครับ ก็อยากดูรูปคันไหนเพิ่มเติมหรืออยากได้แบบไหนอะไรยังไงรุ่นไหนเนี่ยทักมาได้นะครับทักมาเดี๋ยวผมส่งรูปให้ เดี๋ยวจะส่งรูปให้เพราะว่าผมก็จะไม่ได้เบิกกุญแจมาเพราะว่ารถมันมีค่อนข้างเยอะมากนะครับตอนนี้นะ เยอะมากก็เลยเบิกไม่ไหวนะก็จะถ่ายให้ดูแบบรวมๆไปก่อนนะครับส่วนภายนอกภายในสภาพเลขไมล์อะไรอย่างเงี้ยก็ทักมาเดี๋ยวผมพิมพ์รายละเอียดให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์เรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละคันมันจะแตกต่างกันหลักพันหลักหมื่นนะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่เกรดอะไรแบบนี้ แล้วก็หันมาโซนหัวเดี่ยวนะครับตัว Spark Isuzu Spark ปี 2020 นะครับ บอกเลยว่ารอบนี้ราคาดีมาก 250,000 260,000 นะครับมีคันหนึ่ง ราคา 69,000 เป็นปี 2020 ไมล์ 150,000นะครับคันนี้รถโดนชนท้ายมา ด้านหน้าเนี่ยไม่มีอะไรเลย ด้านหน้าเนี่ยคือแบบเดิมมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงน็อตแทบไม่มีขยับเลย ผมเคยมีลงคลิปไว้อยู่นะครับ แต่ตอนนั้นอะยังไม่ได้เช็คพวกรายละเอียดราคาให้ แต่อันนี้ผมเช็คมาแล้ว ราคา 269,000 พร้อมตู้ด้านหลังนะครับ แบบนี้ คือสรุปง่ายๆนะครับ ถ้ารถพวกนี้ราคาแค่ 200,000 กว่าเนี่ยซื้อได้ 300,000 นะครับ ไม่เกิน 300,000 ต้นเนี่ยซื้อได้เลย เอาไปใช้เนี่ยคุ้ม เอาไปขายต่อก็ได้กำไรนะครับ มีพ่อค้ามาซื้อราคานี้เหมือนกัน นะ แสดงว่าราคาเนี่ยไปต่อได้เยอะนะ แล้วก็เทียบกับราคากลางได้ เนี่ยคันนี้ด้านหน้านะครับ เดิมหมดนะครับ ไฟหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิมนะครับอาจจะมีทำสีบ้างแต่ละชิ้นแล้วแต่ว่าด้านหน้าไม่มีโดนหนักที่โดนนะครับ ที่ราคาเนี้ยเพราะว่าโดนด้านหลัง เดี๋ยวพาไปดูกัน เปิดหมดทุกจุดนะพี่นะ คันไหนน่าซื้อบอกน่าซื้อ คันไหนไม่น่าซื้อก็บอกกันตรงๆนะ เพื่อความสบายใจนะครับ นี่เห็นไหมโดนด้านท้ายนะครับ โดนด้านท้ายกับราคา 269,000 ถ้าใครรับได้นะ แต่สำหรับโดนท้ายก็เอาราคานี้ไปนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้สวยกว่านี้ขึ้นมานิดนึง บอกผมได้นะ ก็จะมีคันที่ประมาณ 280,000 290,000 นะครับ ก็จะไม่มีโดนเลยสภาพสวยนะครับ ไมล์ประมาณแสนอะไรเงี้ย 80,000 แสนหนึ่งก็มีนะ แล้วก็เลขไมล์เนี่ยคือจะเฉลี่ยกันไปนะครับ ก็เฉลี่ยกันไปสมมุติรถมาลง 10 คันที่เป็นแบบหัวเดียวแบบนี้ มันก็จะมีตั้งแต่ สมมุตินะไมล์ 50,000 ไมล์ 80,000 ไมล์แสนหนึ่ง ทีเนี้ยมาปุ๊บรถจอดรถเปิดขาย ใครที่มาเลือกก่อนนะครับ ก็จะได้เลือกไมล์น้อยหรือว่าคันที่ถูกใจไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าไมล์ต่างกันไม่เยอะผมมองว่าไม่มีปัญหาเอาที่ชอบดีกว่านะครับ เอาจากสภาพรถเอาจาก เลขไมล์หรือว่าองค์ประกอบโดยรวมนะครับ ดูได้เลยมา เราดูรถตู้แล้วหัวเดียวแล้วแล้วก็เดี๋ยววนไป4ประตูกันบ้างนะครับ4ประตูรอบนี้เลขไมล์หลักหมื่นเกือบทั้งหมดนะครับ บอกเลยว่า มันเกือบทั้งรถเลยอะเลขไมล์ประมาณ 30,000 50,000 70,000 60,000นะครับแทบไม่มีหลักแสนหลักแสนเป็นส่วนน้อยอะซึ่งมันเป็นรถปี 19 รถ 6 ปีอะมันก็น้อยนะ แล้วก็ที่สำคัญมันไมล์แท้แน่นอนอะคือมาดูรถที่เนี่ยไมล์น้อยไม่ต้องกังวลนะครับ เอาไปเช็คศูนย์ได้เลยนะเอาไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ ว่ามันเป็นไมล์แท้เพราะว่าระยะรอบศูนย์มันไม่มีทางโกหกนะครับไม่สามารถปลอมแปลงได้แล้วก็ที่นี่นะครับเน้นขายความสบายใจนี่นะครับเลขไมล์หลักหมื่นเกือบทั้งหมดนะครับใช้ว่าเกือบทั้งหมดเพราะว่ามันมีหลายสิบคันมากอะ พร้อมกระบะแครี่บอยด้านหลังนะครับแครี่บอยด้านหลัง ก็เอาไปวิ่งงานเอาไปอะไรพวกนี้บอกเลยว่าสบาย ราคามาพูดถึงราคากันบ้าง เริ่มต้นนะ 355,000 เริ่มต้น อาจจะเป็นพวกเกรด C เกรด D อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเอาแบบ A เลย 402,000 402,000 นะครับบอกเลยว่า เอาไปใช้เนี่ยยังไงก็คุ้ม คือรถมือสองนะครับ point หลักมันนะครับก็คือว่าไม่อยากซื้อป้ายแดงเพราะว่าต้องการอาจจะซื้อไปใช้งานหรือว่าอาจจะแบบใช้ไปสักพักเปลี่ยนจะได้ไม่ขาดทุนอะไรเงี้ยอันนี้คือประเด็นสำคัญซึ่งถ้าซื้อพวกนี้ไป ไม่ได้เสียดายแน่นอนนะครับเอาไปวิ่งงานหรือว่าเอาไปใช้ในบริษัทหรือจะให้ลูกน้องใช้นะครับ คือใช้ได้ยาวๆนะครับใช้3ปี5ปีเปลี่ยนขายปุ๊บมาซื้อคันใหม่นะครับบอกเลยขาดทุนไม่เยอะนะครับเผลอๆไม่ขาดทุนเพราะว่าเทียบกับเอาไปทำงานมาเนี่ย คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะเนี่ยรถพวกนี้ แล้วก็ทุกคันนะครับรถเช่าหมดอันนี้คือสภาพที่เดิมๆนะยังไม่ได้เก็บไม่ได้ทำอะไรเลยนะย้ำนะว่าเดิมๆเนี่ยเห็นไหมมีเคลมด้านหน้านี่ 1.2 จุดนะครับ ก็เคลมคือยังไงเคลมคือว่าเวลารถเขา ส่งคืนนะครับส่งคืนมาปุ๊บทีเนี้ยแล้วก็จะมีช่างตรวจสอบนะครับว่ารอบคันเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะออกใบเคลมให้นะครับออกใบเคลม นี่ออกใบเคลมก็ เอาไปเคลมเองก็ได้นะครับหรือว่าจะฝากเคลมที่ ในเครือของ RDD ก็ได้นะครับก็ใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์แต่ว่าจะมีค่า excess ตามหน้าใบเคลมเลยอย่าง2ชิ้นก็อาจจะ 2,000 แบบนี้ครับ คือตามใบเคลมปกติเลยนะครับเนี่ย อาจจะมีเคลมเนี่ยด้านหลังอีกจุดหนึ่งเป็น3จุดนะครับ3จุดด้านข้างมีไหมไม่มี3จุดนี่ถือว่าน้อยมากนะสำหรับรถใช้งานนะครับส่วนมากเนี่ยแล้วก็ตัวฟิล์มตัวเบาะอะไรพวกนี้ส่วนมากรอบนี้ค่อนข้างจะดีมากนะครับสำหรับตัวสภาพ4ประตูตัวเตี้ยนะครับ Z Edition ปี 19 เครื่องยนต์ 2.4 นะ นี่ ต่อมานะครับ4ประตูไปแล้วนะเดี๋ยวเราวนไปดูกระบะแคปกันบ้างกระบะแคปเนี่ย ก็จะมีเป็นปี 2021 ครับ 2021 ราคานะครับอยู่ประมาณ 330,000 300,000 ต้นนะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูค่อยๆเดินไปเพราะว่าโกดังค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ ใครอยากมาดูเข้ามาดูได้นะเข้ามาดูก่อนได้เลยนะไม่ชอบไม่จองไม่เป็นไรนะครับไม่มีบังคับใจอะไรกันทั้งสิ้นนะครับ <laughs> เพราะว่ามาดูแล้วแต่ความชอบเลยเข้ามาได้นะยินดีต้อนรับนะพี่ๆแล้วก็อ่ะไปดูแคปกัน กระบะแคปนะครับมาพร้อมแคลรี่บอยเหมือนกันฝั่งนี้เลย แคลรี่บอยนะครับ นี่เห็นไหมสีขาวปี 21 นะซื้อสดฟรี VAT ทุกคันฟรี VAT ทุกคันมีแค่ค่าจัดโอน 2,700 บาท เท่านั้นนะครับแล้วก็ค่า excess แล้วแต่จะเคลมไม่เคลมถ้าไม่เคลมก็ไม่เสีย นี่นะครับ แบบนี้กระบะแคปปี 21 ประมาณ 330,000 พร้อมแคลรี่บอยส่วนมากเป็นสีขาวครับ เลขไมล์ก็แสนต้นๆนะครับอยู่ประมาณนี้ รถ4ปีแสนหนึ่งก็ balance อยู่120,000 130,000 150,000ประมาณนี้ ใช้งาน แล้วก็มีแคลรี่บอยที่เป็นทรงสูงแบบนี้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ทรงสูง กระจกก็น่าจะโดนอะไรมาแตกใช้ฟิวเจอร์บอร์ดปิดแทนขายกันตามสภาพนะครับขายกันแบบนี้แบบ real ๆเลยเห็นกันแบบชัดๆนี่เลย แล้วก็ Vios นะครับ Vios ปี 20 เริ่มต้นประมาณ 250,000 เริ่มต้นประมาณ 250,000 นะครับแบบนี้เลยคือตัวรถเนี่ยมันเป็นสีขาวครับแต่ว่าเขาเป็นการ wrap สติกเกอร์มา เดี๋ยวส่องให้ดู นี่เห็นไหมสีเดิม ด้านในนะครับเป็นสีขาว เนี่ยดูแบบนี้ชัดกว่า นะฝาถังน้ำมันเป็นสีขาวนะครับเป็นสติกเกอร์ นี่เป็น wrap ก็ลอกเนี่ยเห็นไหมลอกได้นะครับลอกแล้วก็ปั่นหน่อยเพราะว่าเวลาเราลอกเนี่ยมันมีคราบกาวอยู่แล้วนะ นี่แบบนี้เลย มีคราบกาวอยู่แล้ว อ่ะแล้วก็กระบะแคบพวกนั้นนะครับ Vios เท่าไหร่นะ 250,000 เริ่มต้น
5
255 ปี 20 ใช่ไหม
ได้
นี่แคบขับ 4 มีรถปะ
แคปขับสี่ โฟวิว
4 wheel ราคาประมาณ 600,000 นะครับแคปขับ4 4 wheel เดี๋ยวไปดูแคปขับ 4 กันคือถ้ารถหมดไม่เป็นไรเราดูไกด์กันไปก่อน ดูไกด์ว่ามันราคาเท่าไหร่เป็นปีอะไรนะครับเนี่ยอย่างคันนี้ ส่วนมากเป็นปี 21 นะครับไม่ใช่แคปนี่หว่าหน้าเหมือนกันอ่ะ4ประตูก็ได้ แคปมันมีนะครับหน้าแบบนี้เลยเป็นหน้าปี 21 นะครับแต่คันนี้เป็นคันใหม่ที่เป็น4ประตูปี 21 เหมือนกันตัวนี้เป็นขับ 4 เครื่องเท่าไหร่เดย์ 2.4 หรือ
2.4
2.4 นะครับถ้า 2.8 มันจะเป็นตัวท็อปใช่ไหม 2.4 ราคาอยู่เท่าไหร่พอจำได้ไหม7
72
72 ประมาณ 700,000 กว่าเพราะว่ามันน่าจะปี 21 อัพแล้วกันนะครับรายละเอียดที่ชัดเจนเนี่ยผมไม่มียังไม่ได้ดูข้อมูลนะครับเพราะว่าเห็นแล้วก็บอกคร่าวๆคำนวณคร่าวๆไว้แต่ถ้าเป็นแคปเนี่ยราคาจะต่ำกว่า100,000จะอยู่ประมาณ 602,000 นะแล้วก็นี่4ประตู4ประตูรอบนี้ไมล์หลักหมื่นหมดเลยใช่ปะ
2,000
ไมล์หลักหมื่นอ่ะเดี๋ยวลองดูสักคันหนึ่งอ่ะคันนี้แล้วกันนะครับ เราดูไปแล้วเดี๋ยวเราวนมาดูใหม่นะครับจะได้ให้ดูกันแบบชัดๆเนี่ยอันนี้คือสภาพนะครับหลังจากส่งคืนมาปุ๊บก็จะมีช่างนะครับไปตรวจเพื่อประเมินราคาเพื่อประเมินความเสียหายว่ารถมันโดนอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็สภาพเป็นยังไงนะอย่างคันนี้ก็เนี่ยร่องรอยการเคลมเดี๋ยวลองดูรอบคันฝั่งนี้ ไม่มีเลยนะครับไม่มีวงไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคลีนจัดนะครับแต่ยางน่าจะต้องเปลี่ยนยางน่าจะค่อนข้างเก่านะครับแล้วก็มีเคลมฝั่งนี้ อันนี้คือ นี่ที่วงนะครับเพื่อที่จะออกไปเคลมเนี่ยเป็นจุดเล็กๆแบบนี้คือรอบนี้รถสภาพมาดีมากสำหรับ4ประตูหลับตาจิ้มยังได้รถสวยเลยนะครับเนี่ยแบบนี้ แล้วก็4ประตูที่เป็นตัวยกสูงก็จะมีตัว Highlander นะครับ 500,000 กว่าปีอะไรเดย์20 21
20
20นะครับอย่างคันนี้ประมาณ 501,000 ป่ะ เนี่ย Highlander นะครับปี 20 เลขไมล์รู้ป่ะ แสนประมาณแสน 150,000ประมาณเนี้ย Highlander นะครับเป็นเกียร์ออโต้ตัว 1.9 ใช่ไหมตัวเนี้ย 1.9 ขับ 2 นะครับก็เป็นรถในเครือเนี่ย เห็นไหมรอยเคลมนะครับบอกกันชัดๆนะที่นี่เน้นความสบายใจบอกกันตรงจุดนะครับจะตัดปัญหาเรื่องรถย้อมรถกอไม้นะที่นี่ไม่มีนะครับไม่มีให้ปวดหัวแบบนั้นล็อกเนี่ยมีแคลรี่บอยนะครับแคลรี่บอยสีลอกเป็นปกติ แคลรี่บอยแล้วก็ด้านท้ายคันนี้มีกล้องหลังนะครับมีกล้องหลัง อึ๊บ ใช้งานก็ดูจากกระบะ สภาพยังสวยอยู่เลย ตัวแม็กไลเนอร์นะครับเนี่ยไม่ได้ใช้งานหนักอะไรขนาดนั้น มีกล้องถอยนะเป็นตัวขับ 2 มีเคลมก็ด้านท้ายไฟท้ายน่าจะไปคูดมา เนี่ยไปคูดมานิดหน่อยแต่สภาพโดยรวมถือว่าราคานี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับตอนนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับรถที่ อาคเนแคปิตอลหรือ RDD Car Center นะครับใครอยากได้รุ่นไหนโทรมา 0836169983 นะครับเล็กอานนท์ฝากกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาผมลงคลิปเนี่ยจะได้อัปเดตนะครับว่าช่วงไหนมีรถอะไรมาเผื่อตามหารถรุ่นไหนอยู่นะครับก็ใครอยากมาดูทักเข้ามาเบอร์ผม add ไลน์ได้นะเดี๋ยวผมส่ง location ไว้วันนี้เดี๋ยวลาก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ